สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำกระท้อนทรงเครื่องนะคะ กระท้อนทรงเครื่องเป็นอาหารโบราณนะคะ มีกรรมวิธีค่อนข้างจะเยอะนะคะ มีหลายๆอย่างเข้ามา มีทั้งมะพร้าวคั่วนะคะ กุ้งแห้ง น้ำตาลกะปินะคะ รวมทั้งถั่วลิสงนะคะ กระท้อนทรงเครื่องเนี่ยนะคะ ปกติแล้วเนี่ย จะใช้กระท้อนไม่ต้องกระท้อนห่ออย่างดีแบบนี้ก็ได้ค่ะ เป็นกระท้อนนอกห่อแต่ไม่เน่านะคะ บางท่านอาจจะใช้กระท้อนดองนะคะ แต่วันนี้จะใช้กระท้อนสดห่อนะคะ อย่างสวยงามนะคะ น่าทานไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาปอกทำให้ดูเลยนะคะ ตอนนี้เราล้างนะคะ กระท้อนสะอาดแล้วนะคะ ทีนี้เราจะปอกนะคะ รีบปอกเร็วๆเพื่อแช่ในน้ำเกลือนะเพื่อนๆนะคะ กระท้อนที่เราจะนำมาทำทรงเครื่องเนี่ยนะคะ อันนี้เป็นกระท้อนห่อพันธุ์ปุยฝ้ายนะคะ ที่เราใช้กระท้อนห่อเนี่ย เพราะว่าเนื้อเขาจะนิ่มนะคะ แล้วเวลาทานกับน้ำจิ้มเนี่ยจะอร่อยมากนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะทำขายเนี่ยนะคะ ชุดหนึ่งเพื่อนๆคิดต้นทุนเลยนะคะว่ากระท้อนนะคะ วันนี้ที่ซื้อมาเนี่ยลูกโตนะคะ ลูกโตราคาค่อนข้างสูงนะคะ อันนี้ประมาณ2ลูกโล3ลูกโลนะคะ เฉพาะตัวเนื้อกระท้อนเนี่ยตกประมาณลูกละ30 บาทนะคะ แล้วเราก็ไปทำน้ำจิ้มอีกนะคะ คำนวณต้นทุนว่าจะชุดละเท่าไหร่ แล้วจึงจะได้ค่าแรงบ้างนะคะ อันนี้มาสาธิตให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าทำแล้วจะน่าทานไหมนะคะ เพื่อนๆปอกได้แบบนี้นะคะ ต้องรีบลงน้ำเกลือเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ เราจะปอกจนกระทั่งเสร็จนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาทำให้ดูว่าจะทำอย่างไรให้ชิ้นนะคะ ของกระท้อนเนี่ยมันเท่ากัน เพื่อนๆคะดูนะคะว่าเราต้องพยายามนะคะ ฝาน คือทำให้ชิ้นเท่าๆกันนะคะริ้วเท่าๆกันแบบนี้นะคะ ทำรอบลูกเลยนะคะเพื่อนๆนะคะทำเสร็จแช่น้ำเกลือนะคะเพื่อไม่ให้เนื้อที่ยังไม่โดนน้ำเกลือเนี่ยไม่ดำนะคะ นะคะ ริ้วสวยไหมคะ แบบนี้เลยค่ะเพื่อน นะคะแล้วก็แช่น้ำเกลืออีกรอบนึงนะคะ เพื่อนๆคะอันนี้คือน้ำตาลปี๊บ เราจะเคี่ยวจนเหนียวข้นนะคะ แล้วก็จะใส่ มะพร้าวคั่ว กับกุ้งแห้งตำป่นนะคะ เป็นน้ำจิ้ม ของเรา นะคะ กระท้อนทรงเครื่องนะคะ ต้องเคี่ยวไปเรื่อยๆจนเหนียวดีนะคะ สูตรของเราจะไม่ใส่กะปินะคะเพื่อนๆเพราะว่าลูกค้าเนี่ยบางท่านไม่ทานกะปิ นะคะฉะนั้นแล้วน้ำจิ้มของเราจะมีแค่เกลือ น้ำตาลปี๊บ กุ้งแห้ง แล้วก็มะพร้าวคั่วป่น ใส่เข้าไปนะคะ ในน้ำจิ้มมีแค่นั้นค่ะ เพื่อนๆคะบางท่านเนี่ย กะน้ำตาลนะคะ ในการที่จะให้เคี่ยวเหนียวขนาดไหนนั้นนะคะ ถ้าเราดู ความเหนียวไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันจะคืนตัว ฉะนั้นแล้วเพื่อนๆสามารถเอาน้ำตาลเนี่ยเทสนะคะลงใส่ไปในน้ำเย็นนะคะดูซิว่ามันรวมตัวไหมนะคะ มันต้องไม่แตกกระจายอ่ะเพื่อนๆนะคะแล้วค่อยเอากุ้งแห้งกับ มะพร้าวคั่วใส่เพื่อนๆเอากุ้งแห้งใส่เลยค่ะ กุ้งแห้งนะคะ บางท่านอาจจะใส่เป็นตัวๆก็ได้นะคะ หรือจะใช้ป่นก็ได้นะคะ แต่ถ้าใช้เป็นตัวนะคะ มันก็ดูดีนะคะ ว่าเห็นเป็นตัวๆเลยว่ากุ้งของเรานะคะ แต่นี่ป่นใส่เพราะว่าต้องการให้มันเข้มข้นนะคะ เพื่อนๆต้องคนไว้ตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วมันจะฟูท่วมกระทะ น้ำตาลของเพื่อนๆก็จะล้นหมดนะคะ พอใส่กุ้งแห้งไปแล้วนะคะ เพื่อนๆก็มะพร้าวคั่วนะคะ มะพร้าวคั่วที่เราจะคั่วเหมือนกับ เป็นมะพร้าวที่ทานกับเมี่ยงคำนะคะ เราจะคั่วแบบนั้นเลย เพราะว่าเราเวลาแต่งหน้าจะได้สวยนะคะ อันนี้ในส่วนของน้ำจิ้มนะคะ กระท้อนทรงเครื่องของเรานะคะ เป็นแบบนี้ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ถั่วคั่วใหม่ๆหอมๆนะเพื่อน การทำทรงเครื่องของเรานะคะ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยมีความรู้สึกว่าของใหม่นะคะ ของเราใหม่ มะพร้าวที่ใช้ในการทำกระท้อนทรงเครื่องนะคะ จะเป็นมะพร้าวแก่หั่นนะคะ ทำเหมือนกับมะพร้าวที่ทานกับเมี่ยงคำนะคะ เราจะคั่วไฟอ่อนๆนะคะ อ่อนมากๆ เพื่อให้ค่อยๆเหลืองนะคะ พอเหลืองแล้วจะได้สีนี้ค่ะนะคะ ได้สีนี้ เพื่อนๆคะ กระท้อนทรงเครื่องของเรานะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แค่นี้ค่ะ เพื่อนๆคะ กระท้อนทรงเครื่องง่ายๆของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ สีสัน เป็นไงคะ แต่รสชาติรับรองว่าอร่อยนะคะ เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้ว ทำทานเลยนะคะ อยู่ว่างๆนะคะ ช่วงนี้กระท้อนเยอะ ทำง่ายๆ อร่อยนะคะ เพื่อนๆคะ ใครชมคลิปกระท้อนทรงเครื่องของเรานะคะ คิดว่าจะทำเป็นธุรกิจได้เลยนะคะ ต้นทุนชุดหนึ่งตกประมาณ 40-50 บาท เพื่อนๆสามารถขายได้ประมาณ 80-100 บาทเลยนะคะ แล้วแต่แหล่งผู้บริโภคนะคะ เพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ พร้อมกดติดตามด้วยนะคะ จะได้พบกับเมนูกระท้อนอีกมากมายหลายเมนูนะคะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ